นะครับท่านแรกก็จะเป็นเรื่องความสบายนะครับ นะครับขอบคุณทางด้านทีมงานสมรักบ้านเกิดนะครับพนักท่านสมศักดิ์ปริศนาวัฒนกุลนะครับขอบคุณทางด้าน
เฮ้ยอะไร
นะครับแอล ซี นะครับ ทำอะไรอยู่วะ ที่ตลอดมานะครับ
เยี่ยมึงฉลาดเลือกฝั่งนั้น
ทอดปลาเห็ดเยอะ
ยัดยัด
นะครับ นะครับขอบคุณทางด้านทีมงานสี่ข้อไทยด้วยนะครับ
ร้อยเป็นไร
ขอบคุณความแรงใจ
เป็นไร
ที่การสนับสนุน นะครับในการจัดการแข่งขัน
คนมารับน้ำแห้ง เข้ามาเออคนมารับพี่มามาไม่ได้
พิทยาประชาคุณครับ
ลูกนั้นไอ้ต้อยิงแป๊กเข้า
ถ้าเรางี้
ที่งัดข้ามคานไปอ่ะ
เพื่อนอะไรทำกับเรา
น่าจะนี่น่าจะยิงแป๊กเออ
จะเข้าแล้วยืนอยู่อะ
เออ
ไหนได้
กีฬาอย่างนี้ไม่โดนดินที่แบบว่าเละๆโดนดินแข็ง
เออ เออ
ลูกลูกแย่นะ ดีมากดีมาก เดี๋ยวดิโอ้โหมึงใช้กูจังเลยเพื่อน
อ่ะพี่พูดเองนะเพื่อนนะพี่พูดเองนะ
เออ
พี่พูดเองนะ
ไอ้เหี้ยแม่งเรียกกูเพื่อนเลยไอ้เหี้ย โอ้ย นะ จริงปะวะ ไหนอะ
ต้นอ่ะต้น
โอ้โห ช่วงนี้สัตว์ปีกกำลังมาพี่สัตว์ปีกฮอตจัดช่วงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยว
สองสี่ห้า หกไอ้ไอ้ต้อมหกไอ้ตูนเจ็ดอีกคนใครพี่ ไอ้ไอ้ตูนเจ็ดพี่ ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์อะ นับแล้ว ไอ้ต้อมไอ้แบงค์มาเออ สองสามหนึ่งหนึ่งนะเล่นหลังของตัว ครับ ไอ้บาสไอ้บาสอยู่กับเอกนะสองตัวหลังของตัว เล่นกลางเล่นกลาง เออกลาง เออเล่นกลางยืนคู่สองตัวสเตอร์สองตัวไก่เอกไอ้ไก่ไอ้ไอ้บาสอ่ะ มันต้องขายเปล่ามัน
โทรศัพท์
เออ
หลังตัวพอ
เออนู่นไปถ่ายมุมนู้นเลยนู่นน้าหลางเขาจะเล่นด้วยกันนู่น
คู่หูคู่หูคู่หู
เออน้าหลางเล่นด้วยกันนู่น
เอาครับประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์นะครับ